เขาทำเก่งเนาะ ไม่ใช่ใบตอง
สวัสดีพี่น้องชาวคนหลงธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ผมจะมาตามรอยอาจารย์โอเล่นะครับ ที่วัดป่าภัทรปิยารามนะครับผม จุดเด่นของวัดนี้นะครับ ที่ผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้บูชานะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำที่มีพญานาคนะครับ สีขาว อยู่กลางบ่อน้ำนะครับ เชื่อกันว่านะครับ เป็นผู้ทรงศีลนะฮะใกล้หลุดพ้นภพภูมินาคาแล้วนะครับ บุคคลที่ได้มากราบไหว้พญานาคนะครับ ก็จะมาขอเรื่องโชคทรัพย์นะครับ ผมขอบารมีนะครับ ตามที่อาจารย์โอเล่ได้กล่าวไว้นะครับ ก็แล้วแต่โชคชะตาแล้วแต่บุญนะครับที่ทำมานะครับ ส่วนภายในวัดเนี่ยจะมีอะไรบ้างให้เรากราบไหว้บูชานะครับ ก็ติดตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ พอเรามาถึงนะครับ ก็จะเจอศาลาภายในศาลาเนี่ยก็จะมีถ้ำนะครับผมวันที่เรามาเนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะครับ มาประมาณสักเก้าโมงนะครับเก้าโมงสิบโมงเนี่ย คนก็ค่อนข้างที่จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในถ้ำกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็เข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำที่หยดลงพื้นนะครับ ใครที่ใส่ถุงเท้ามาเนี่ยก็ควรที่จะถอดถุงเท้าก่อนนะครับ ภายในถ้ำนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ปางฉันสมอ อริยาบถนั่งสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายหงายวางบนพระเพลานะครับ พระหัตถ์ขวาเนี่ยถือผลสมอ ทางเข้าถ้ำจะมีรอยแกะสลักรูปพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรม และภายในถ้ำเนี่ยมีการทาสีลงทองนะครับ และวาดภาพพุทธประวัติลงสีสวยงามเลย เพื่อเล่าเรื่องความเป็นมาของพระพุทธศาสนารอบบริเวณด้านในถ้ำนะครับ ใครที่มีโอกาสได้มานะฮะก็อิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้ากันเลยนะครับและมุมขวาของถ้ำนะครับ ก็จะมีน้ำมนต์แจกให้กับผู้คนนะครับ ใครอยากจะมาก็มารับกันได้เลยนะครับผม เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ พอออกจากถ้ำนะครับ เราก็จะไปกราบไหว้พระพุทธมณีรัตน์อมรินทร์สถิตตั้งประดิษฐานอยู่บนยอดเขานะครับ ก่อนที่จะเริ่มขึ้น เขาเพื่อไปสักการะบูชาพระพุทธรูปปางฉันสมอบนเขานะครับ ด้านล่างก็จะมี ถ้ำจำลองนะฮะ มีพระพุทธรูปมากมายนะ ให้เราได้กราบสักการะก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับ จริงๆแล้วทางก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ร้อยกว่าขั้นเอง แต่บันไดเนี่ยค่อนข้างที่จะถี่นะครับ และทางซ้ายเนี่ยก็ไม่มีราวบันไดจับด้วยนะครับ ขึ้นลงเนี่ยก็ระวังกันด้วยนะครับ คนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็อยู่ทางขวาน่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามีราวบันไดจับนะครับ ไปพักก่อนวะ
Wow.
พอมาถึงด้านบนนะฮะเราก็จะพบกับห้องเล็กๆนะฮะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีการประดิษฐานขององค์พญานาคนะครับแล้วก็ พระพุทธรูปปางฉันสมอนะฮะ ว่ากันว่านะครับใครที่เจ็บป่วยมาเนี่ยโดยไม่ทราบสาเหตุเนี่ยลองมาขอท่านดูนะครับเผื่อจะหายโดยปาฏิหาริย์ก็ได้นะครับ
ได้รถติดรถติด เจอไฟแดงเจอไฟแดง สี่สามสองหนึ่งเดินทางได้
ช่วงขาลงนะครับก็ลงอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับผมเพราะว่าทางมันแคบมากเลยนะครับ ดูจากในภาพนะครับผู้คนหลั่งไหลหมุนเวียนกันมาอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับผม ก็พอเราลงเดินเสร็จแล้วนะครับก็จะมีลานกว้างๆอยู่นะครับก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นที่ประดิษฐานของ องค์พญานาคนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับผมแล้วก็ บริเวณนี้ก็จะมีที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับมีโต๊ะให้เรานั่งนะครับผมแล้วก็จะมีการขายน้ำกันอยู่นะครับผมแล้วก็มีของเครื่องรางของขลังให้เช่านะครับผม เราก็จะมีด้านข้างนี้ก็มีโรงทานด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็ได้นัดเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มาถวายบายศรีนะครับผมให้กับองค์พ่อพญานาคนะครับผม ก็ตอนนี้ก็รอก่อนนะครับก็ยังไม่มากันก็ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศกับที่วัดแห่งนี้ไปก่อนนะครับ และบายศรีเราก็มาถึงกันแล้วนะครับดูความสวยงามนะครับ สวยงามมากอ่ะตอนนี้ก็พี่ๆน้องๆเราก็มากันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปถวายกันเลยดีกว่าจุดที่ไหว้นะครับหรือถวายบายศรีนะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นเนินขึ้นมานะครับทุกคนก็จะไปถวายบายศรีดอกไม้กันนะครับพอถวายเสร็จแล้วนะครับก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้ากันเลยนะครับคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนหลงธรรมด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
Wow.